ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเป็ดไล่ทุ่งนะครับท่านผู้ชมรายได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่ารายได้เท่าไหร่คุณต้องอิจฉาแน่นอนครับ วิธีการเลี้ยงนะครับเอาวิธีการเลี้ยงก่อนก็ไม่ยากนะครับ เห็นฝั่งนู้นไหมครับ ฝั่งนู้นเป็นคลองเขาก็จะใช้วิธีสูบน้ำจากคลองฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ ด้วยเครื่องสูบน้ำอันนี้นะครับ นี่น้ำก็จะมาแบบใสๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็ดก็จะเล่นกันนะครับท่านผู้ชมเดิมทีเป็นพื้นน้ำแห้งนะครับ แต่พอเขาสูบน้ำมาน้ำก็เต็มอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ที่ดูดขึ้นมาจากเครื่องสูบน้ำเมื่อกี้นะครับทำให้เป็ดนะครับชอนกินตามธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีหอยที่มันชัยอยู่ในดินนะครับ หอยที่มันชัยอยู่ในดินที่เป็นหอย หอยไงนะครับ ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกเนาะที่มันมุดอยู่นะครับ หอยจำศีลพอมันโดนน้ำหอยก็โผล่ขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ เป็ดก็ไปกินนะครับท่านผู้ชม อาหารธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นกบเขียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นธรรมชาติเลย มันก็หากินแบบนี้ เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ลำนะครับ ไม่ต้องใช้ลำเลยนะครับ ก็ให้มันหากินธรรมชาติอย่างนี้แหละนะครับ มันก็จะหากินของมันไปเรื่อยๆอย่างนี้เล่นน้ำด้วยหากินไปด้วยนะครับ ก็ถามว่ามันไข่ยังไงนะครับ นี่เราขออนุญาตซูมไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะมีคอกต้นต้นไผ่นู้นไม่ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ เขาก็จะต้อนกลับไปนะครับ เพื่อให้มันไปไข่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ไข่แล้วแต่เล็กแล้วแต่ใหญ่นะ ราคานะ ถ้าลูกใหญ่ก็ราคาดีหน่อยนะครับ แต่ถ้าลูกเล็กก็เริ่มต้นที่สามบาทนะครับ ก็แผงหนึ่งก็เก้าสิบร้อยหนึ่งเนาะหมดนี้พันกว่าตัวนะพันกว่าตัวเลยนะครับพันกว่าตัว ก็ สมมติว่าพันสองร้อยตัวแล้วกันเนาะสมมติว่าพันสองคูณสามเข้าไป อันนี้ลูกเล็กคูณเลยนะนะครับ สามพันหกนะครับ วันหนึ่งสามพันหกก็เดือนหนึ่งโอ้ วันหนึ่งสามพันกว่านะครับ เดือนหนึ่งก็เป็นแสนนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาหักต้นทุนแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็หลายหมื่นนะครับ นี่หลายหมื่นเลยนะครับ แต่ก็นะครับต้องมีที่นาของตัวเองนะครับสำหรับคนที่ อ่า ไปทำงานที่กรุงเทพหรือปริมณฑลมีที่ดินติดคลองอย่างนี้นะครับ เลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับเขาบอกว่ามีคนมารับซื้อถึงที่เลยนะครับ เป็ดไร่ทุ่งไข่มันก็จะธรรมชาติครับจะมันนะครับ แล้วก็แดงนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับท่านผู้ชม ดูเป็นไอดอลนะครับ ดูเป็นไอดอลนะครับนี่นะครับ ก็เขาก็จะกั้นตะข่ายอย่างนี้นะครับ กั้นตะข่ายเพื่อไม่ให้เป็ดออกนะครับท่านผู้ชมนี่ตะข่ายเขาก็ไม่กั้นสูงนะ เป็ดมันก็ไม่ออกหรอกนะครับ มันก็อยู่ในนี้แหละมันเล่นน้ำมันได้เล่นน้ำนะครับ ถึงเวลาเจ้าของที่นอนเฝ้าอยู่ตรงนู้นนะครับเขาก็จะไล่ต้อนไปตอนค่ำๆนะครับ ให้มันเล่นเต็มที่ก่อน ให้มันหากินเต็มที่ก่อนนะครับเขาก็จะต้อนไปฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับซอยทองนาธรรมชาติครับเป็ดไร่ทุ่ง พามาดูเผื่อเป็นแนวคิดเผื่อเป็นไอดอลแบบเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนี่ แต่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ